สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินพามารีวิวรถปล่อยคันนี้นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเป็น Honda Jazz นะคะ ปี 2014 นะคะ เครื่อง 1.5 SV นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 468,000 บาทนะคะ ลูกค้างวดก็อยู่ที่ประมาณ 8 ปลายๆนะคะก็ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถได้นะคะ แต่คันนี้ปล่อยแล้วนะคะ ลูกค้า แต่ยังมีคันอื่นอีกเยอะแยะนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆ โดยรวมกันเลยนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าก็ส่องสว่างปกตินะคะ และก็ส่วนกระจังหน้าเขาก็ออกแบบดีไซน์มาให้เป็นสีดำนะคะ มีโลโก้ของ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีชุดสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ลูกค้า มีสเกิร์ตด้านข้างนะคะ เฉพาะด้านข้างด้านหน้ากับด้านหลังเราไม่ได้มีให้นะคะ แล้วก็ในตัวของที่จะเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ มีกันรอยให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูภายในกัน ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ตกแต่งด้วยสีเงินเล็กน้อยนะคะ ตัวหน้าจอแสดงผลเครื่องเล่นนะคะ ก็เป็นแบบสัมผัสนะคะ ขนาด 7-8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งประตูทั้ง 4 บาน ประตูด้านหลัง เบาะด้านหลังนะคะพูดผิด <laughs> โอเค เบาะด้านหลังก็เป็นสีหนัง <laughs> ก็เป็นสีดำเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ก็สามารถบรรจุได้ประมาณ 3 คนนะคะ ลูกค้ามีสายเบลต์นิรภัยให้นะคะ ตามจำนวนที่นั่งเลยนะคะ และด้านหลังนะคะ ห้องเก็บของก็จะเป็น เอาใหม่ และด้านหลังห้องเก็บของนะคะ ก็มีขนาดกว้างมากเลยนะคะ ลูกค้าหรืออยากให้กว้างมากเข้าไปอีก ก็สามารถพับเบาะหลังลงไปอีกได้นะคะ ด้านล่างเราก็จะมีชุด ล้ออะไหล่และแม่แรงให้นะคะ ด้านล่างเนาะ ล้ออะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะคะ ลูกค้ามันดึงยากนิดนึงเนาะ โอเค ก็โดยรวมแล้วคันนี้สวยงามมากนะคะด้านหลังของเราก็จะมีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ พร้อมกับครีบฉลามด้านบนนะคะ ตามนี้เลยเดี๋ยวดูภายในกันอีกรอบ ในส่วนภายในด้านฝั่งคนขับนะคะ ตัวประตูรถนะคะ ฝั่งคนขับก็จะมี ปุ่มปรับระดับของกระจกทั้ง 4 บานและ ตัวปรับกระจกมองข้างทั้ง2ฝั่งซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะตกแต่งลวดลายด้วยผ้าบุลายเป็นสีประมาณนี้นะคะ ในตัวด้านในของตัวรถนะคะ ก็เริ่มกันที่พวงมาลัยพวงมาลัยคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ปุ่มกดทั้งซ้ายและขวานะคะ คันนี้ก็จะมี Paddle Shift ให้นะคะ พร้อมกับ Cruise Control ให้นะคะ ตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็หน้าจอแสดงผลไม่เห็นอะไรเลย <laughs> โอเค ไม่ได้เปิดรถเอาไม่เป็นไรค่ะ ด้านตรงนี้นะคะจะมีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ1ช่อง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2014 นะคะ ซึ่งเข้ามาไม่นานนะคะ ก็ปล่อยออกแล้วนะคะ แต่เรายังมีคันอื่นที่จะให้ลูกค้าได้เลือกชมกันอีกนะคะ เช่นคันนั้นสีดำและก็มีสีเทาและสีขาวอีกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเราด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาได้ไม่สะดวกเข้ามาด้วยตัวเองก็แจ้งเราได้นะคะ เรามีทีมงานนะคะนำรถไปให้ลูกค้าชมได้ถึงที่หน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะแอดมินรถก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย